สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอา เนื้อหาสาระดีๆนะฮะจากหนังสือนะครับที่แบงก์ชาติเป็นคนออกนะครับ ชื่อหนังสือว่าแก้หนี้ครบจบในเล่มเดียวนะครับผมทำคลิปไปแล้วสองตอนนะฮะอันนี้เป็นตอนที่สามนะต้องขออนุญาตก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเนื้อหาสาระบทความดีๆนะฮะจากแบงก์ชาติแล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยจะมีผู้เขียนแต่ละคนแต่ละใน แต่ละบทแต่ละในหัวข้อนี่ก็จะแตกต่างกันไปวันนี้เราจะพูดถึงในในบทที่สามนะฮะบทที่สามบทที่สี่ของเขานี่แหละแต่ว่าผมรวบรวมมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะเอ่อหัวข้อวันนี้จะพูดถึงเรื่องนะครับบอกว่า หนี้บัตรเครดิตไม่มีหลักประกันจริงหรือนะครับ ผู้เขียนคือคุณปริยดานะฮะปริปริยดานะฮะ อาสยวชิระนะกับคุณกัลยา คุณกัลยารัตน์สิริภัทรพิพิธโอ้แต่ละคน ทั้งชื่อทั้งนามสกุลอ่านยากนิดนึงนะก็นะก็สองท่านนี้เป็นผู้เขียนนะครับจากแบงก์ชาตินะผมขออนุญาตอ่านเลยนะเขาบอกว่าหนี้บัตรเครดิตไม่มีหลักประกันจริงหรือเปล่าเออนะ พวกเรานะฮะคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่านะ บัตรเครดิตที่เราถืออยู่เนี่ยมีขั้นตอนการสมัครที่แสนง่ายได้ ไม่จริงนะ <laughs> บางคนก็สมัครยังไงยังไงก็ไม่ผ่าน สมัครแล้วยังได้รับสิทธิพิเศษ ของแถมต่างๆมากมาย กระตุ้นให้คนจำนวนมากสมัคร แต่หลายคนไม่เคยศึกษาเงื่อนไขการใช้บัตรและที่พิเศษยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่านั้นก็คือพอใช้บัตรเครดิตไปสักระยะ ยังมีเจ้าหน้าที่มาเสนอสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่อง ให้พร้อมใช้จ่ายต่อไปอีก และบางคนก็รับข้อเสนอ จากประสบการณ์แก้หนี้พบว่าลูกหนี้จำนวนไม่น้อยมักจะนะ ข้อแรกเลยนะ หนึ่ง จ่ายแค่ขั้นต่ำ จนกลายเป็นภาระหนี้ก้อนโตนะ ตัวอย่างเช่นนะอันนี้ผมบอกก่อนว่า วันนี้นะบทความนี้นะเขากำลังอธิบายว่าหนึ่งบัตรเครดิตหลายๆคนคิดว่าเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันจริงไหม ถ้าให้ผมตอบจริง นะจริงและสาเหตุที่ทำให้หนี้มันพอกพูนกันขึ้นไปเยอะแยะเนี่ยเพราะอะไรนะเขาบอกว่าข้อแรกเลยคือจ่ายแค่ขั้นต่ำนะจนกลายเป็นภาระหนี้ก้อนโตนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังในหนังสือของเขาเนี่ยนะ ผมสรุปสองข้ออย่างนี้นะ ไม่ใช่สองข้อสองประเด็น คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตคุณรูดบัตรเครดิตเนี่ยนะคุณรูดไปแล้วคุณจ่ายแค่ขั้นต่ำเนี่ยคุณโดนสองเด้งเลยนะ เด้งแรกจ่ายขั้นต่ำเพราะคุณจ่ายแบบไม่หมด ไม่หมดทั้งก้อนเนี่ยนะเด้งแรกคือโดนดอกเบี้ย ทั้งจำนวนที่คุณจ่ายที่คุณรูดไป ของเดือนนั้นๆเด้งที่สองนะ ภาระหนี้ที่เหลือหลังจากจ่ายขั้นต่ำแล้วโดนดอกเบี้ยอีก ถ้าคุณโดนดอกเบี้ยสองเด้ง โคตรโหด บอกเลยว่าโคตรโหด นะในหนังสือเขายกตัวอย่างว่าอย่างนี้ สมมุตินะฮะเมื่อวันที่ห้ามีนาเนี่ย คุณเนี่ยใช้บัตรเครดิตซื้อของไป สองหมื่น บาทสมมุติซื้อทีวีหรือโน้ตบุ๊กแล้วกันเครื่องหนึ่ง สองหมื่น บาท นะครับ แล้วคุณเนี่ยจะต้องจ่ายทุกวันที่ ยี่สิบห้านะทุกจะ ทุกวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันปิดยอดของทุกเดือนนะครับแล้วก็คุณจ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ เอาเป็นว่าเอาเหอะมันจะปิดมันจะจ่ายกันไปไหนก็ว่ากันไปแล้วกันเอาเป็นว่าหลักการง่ายๆคือคุณรูดซื้อโน้ตบุ๊กไป สองหมื่น บาทนะพอถึงเวลาที่คุณจะต้องจ่าย คุณก็จ่ายขั้นต่ำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพัน บาทนะผมอธิบายเพิ่มนิดนึง เดิมเนี่ยนะครับการจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้นะฮะพอหลังจากโควิดมาเนี่ยให้ลดเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่มาตรฐานทั่วไปคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมขอยกตัวอย่างเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะรูดซื้อโน้ตบุ๊กไป สองหมื่น จ่ายขั้นต่ำ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพัน นะคุณก็เข้าใจว่าไอ้บัตรเครดิตเนี่ยมันจะคิดดอกเบี้ยคุณที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะสมมุติมันคิดดอกเบี้ยคุณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ที่เป็นแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพราะคุณรูดไป สองหมื่น คุณจ่ายไป สองพัน คุณก็ติดอยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะมันก็มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยคุณที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่า อันนั้นคือถูกต้องแต่ไม่หมดนะฮะ ในบัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดคุณชำระไม่หมดเนี่ย คุณจะโดนดอกเบี้ยสองส่วนนะส่วนแรกคือโดนดอกเบี้ยที่ สองหมื่น นะคุณซื้อโน้ตบุ๊กไป เท่าไหร่นับจนถึงวันที่คุณต้องต้องจ่ายเนี่ย นะนับถึงวันที่ต้องตัดยอดเนี่ย นะ สองหมื่น จนถึงวันที่ตัดยอดเนี่ยโดน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก้อนหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณร้อยกว่าบาท แล้วนะสมมุติถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท นะแต่ถ้าเกิดคือพูดง่ายเอาง่ายๆสรุปนะผมไม่พูดจำนวนตัวเลขดีกว่าเอาในหลักการดีกว่า รูดโน้ตบุ๊กไป สองหมื่น จ่ายขั้นต่ำไป สองพัน คือเหลือภาระหนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะก็อย่างที่บอกเข้าใจว่าคิดดอกเบี้ยแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไม่ใช่มันคิดดอกเบี้ยสองส่วนส่วนที่หนึ่งดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่คุณคิดอะถูกต้องแล้วเพราะคุณรูดไป สองหมื่น จ่ายไปแล้ว สองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คิดดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ว่ากันไป นะตามรอบบัญชี ยังไม่จบ ดอกเบี้ยส่วนที่สองคิดที่ สองหมื่น ที่คุณรูด บางคนเฮ้ย รูด สองหมื่น ก็จ่ายไปแล้ว สองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน มาคิดอะไรอีกวะ แต่บัตรเครดิตมันคิดแบบนั้นจริงๆครับมันคิดสองส่วน ส่วนที่คุณรูดใช้กับส่วนที่คุณ เป็นภาระหนี้อยู่ในยอดถัดไป นะเช่น <laughs> เดือนนี้รูดไป สองหมื่น จ่ายไป สองพัน คิดดอกเบี้ยที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก้อนหนึ่งคิดดอกเบี้ยที่ สองหมื่น ที่รูดไปก้อนหนึ่ง เดือนถัดไปคือคุณก็จะมีหนี้คงค้างไป หมื่นแปดพัน ถูกไหม อ่าอีกเดือนนึงคุณรูดซื้อโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึงอีก <laughs> นะรูดซื้อโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึงอีกอ่ะโอเคคุณรูดรูดซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนึงไป สองหมื่น บวกอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน เป็น สามหมื่นแปดพัน อาทิซะว่าคุณจ่ายมา สี่พัน แล้วกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับมันก็คิดดอกเบี้ยคุณ ไอ้ที่คุณรูดไปอีก สองหมื่น ของของใหม่นะฮะดอกเบี้ยก้อนหนึ่งแล้วของเก่าอีก หมื่นแปดพัน บวก หมื่นหกพัน เป็น สามหมื่นสี่พัน คิดดอกเบี้ยอีกก้อนหนึ่ง <laughs> กลายเป็นว่าคิดดอกเบี้ยสองเด้งตลอดนะนี่แหละคือความน่ากลัวของบัตรเครดิต นะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณผ่อนขั้นต่ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแค่ไม่กี่ปีอะวงเงินคุณก็จะเต็มบางคนถึงจะงงว่าเงินวงเงินมันเต็มได้ไงวะ ก็ดอกเบี้ยมันเท่าทวีคูณขนาดนี้มันจะไม่เต็มได้ไง นะนี่คือความน่ากลัวของบัตรเครดิตนะ ทีนี้หลายคนบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยอ่ามันไม่มีหลักประกันไม่ต้องไปกลัวหรอก นะเพราะเขาบอกว่าข้อสองนะผู้เขียนบอกว่าไม่จ่ายเพราะประเมินเจ้าหนี้ผิดไป คิดว่าเจ้าหนี้มีแค่สลิปเงินเดือนเป็นหลักฐานตอนนี้ออกจากงานแล้วใครจะติดตามหนี้ได้ถ้าไม่รับโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนที่อยู่แม้ไม่มีจดหมายทวงถามหนี้ไปยังที่อยู่ในทะเบียนบ้านถ้าไม่รับรู้เสียงอะไรใครจะทำอะไรได้ คำถามคือจริงหรือเปล่าอ่านะอ่ามาดูคำตอบกันผู้เขียนเขาบอกว่า เราเนี่ยต้องไม่ลืมนะว่าเจ้าหนี้บัตรเครดิตมีฐานข้อมูลลูกหนี้เห็นพฤติกรรมการเบี้ยวหนี้ของลูกหนี้มานับไม่ถ้วน มีนักกฎหมายและหน่วยงานติดตามทวงถามหนี้และสืบทรัพย์โดยเฉพาะ สุดท้ายเมื่อเจ้าหนี้สืบทรัพย์เจอ นำมาสู่การฟ้องร้องและยึดบ้านในที่สุด โดยลูกหนี้อาจจะไม่เคยรู้เลยว่ามีทรัพย์ที่เป็นชื่อของตัวเองเช่นทรัพย์มรดก เขาก็ยึดได้นะแต่เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อน เบรกตรงนี้ก่อน ง่ายๆนะถ้าทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าหนี้บัตรเครดิตไม่มีหลักประกัน นะแต่เขาสามารถสืบทรัพย์และยึดทรัพย์คุณได้ ทรัพย์สินที่เขาจะยึดได้คืออะไรบ้าง หนึ่ง เงินเดือนเงินเดือนเกิน สองหมื่น ยึดได้ในส่วนที่เกิน สองหมื่น สอง บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำเงินฝากอะไรทั้งหลายยึดได้หมด ถ้ามีนะครับ สาม ทรัพย์สินคืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะยึดได้หมด ถ้าเป็นชื่อคุณถึงแม้คุณจะผ่อนอยู่ก็ตาม นะครับแต่เขายึดเพื่อไปขายทอดตลาดไม่ใช่ยึดไปเป็นของเจ้าหนี้นะ ยึดเพื่อไปขายทอดตลาดเช่นคุณผ่อนบ้านอยู่กับธนาคารกสิกรไทยแล้วบัตร First Choice มันมายึดบ้านคุณ นะมันยึดเพื่อไปขายทอดตลาดถ้าขายได้ต้องเอาเงินให้กสิกรไทยก่อนเหลือเท่าไหร่ถึงจะถึงได้ First Choice ถึงจะได้ตังค์นะแต่บางคนถามว่าแล้ว First Choice จะเอาไปทำไมในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดขายได้กสิกรเอาไปหมด ไม่รู้ว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันมันก็ยึดไปก่อนเนี่ยมันก็เผื่อคุณ กลัวจัดคุณก็ต้องหาเงินไปไปไปใช้เขาเขาก็ถอนยึดให้นะแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆยึดได้หมดรถที่ ไม่เป็นหนี้แล้วนะคือเรียกว่าเล่มลอยอ่ะนะ อันนี้ก็ยึดได้นะในหลักการยึดได้แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเคยเห็นมันมันยึดนะพวกรถพวกมอเตอร์ไซค์อะไรไม่ค่อยยึดนะทองที่ใส่อยู่นาฬิกายึดไม่ได้นะครับมันไม่มาเอาจากตัวคุณขนาดนั้นนะหลักๆก็คืออสังหาริมทรัพย์เงินเดือนเงินฝาก นะหลักๆมีแค่นี้แหละ นะครับที่จะยึดนะครับอย่างอื่นไม่น่าจะยึดหรอกแต่ว่าที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามรดกก็สามารถยึดได้อันนี้ถูกต้องแต่ว่ามันต้องเป็นชื่อคุณแล้วนะมรดกต้องเป็นชื่อคุณแล้วเขาถึงจะยึดได้นะครับนะคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณเป็นลูกคนเดียวนะคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วบ้านคุณคุณพ่อแม่ต้องต้องเป็นต้องเป็นชื่อของคุณแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยเขายึดได้นะครับเขายึดได้ นะบทสรุปก็คือบัตรเครดิตเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันจริงหรือไม่จริงครับ แต่คำตอบต่อมาคือเขาสามารถยึดได้ไหมยึดได้ครับ <laughs> อย่างที่ผมบอกไปแล้ว นะ บทสรุปที่ไม่สวยงามย่อมไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น นะ ก็กลับเกิดขึ้นจนได้ผลจากการประมาทศักยภาพเจ้าหนี้เกินไปอาจทำให้ครอบครัวและคนที่รักได้รับความเดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยหรือไม่มีที่ทำมาหากิน ดังนั้นเมื่อเป็นหนี้ควรจ่ายหนี้ให้ครบถ้วนหากรู้ตัวว่าเริ่มที่จะชำระหนี้ไม่ไหวให้รีบเข้าคุยกับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เพื่อเจรจาขอความช่วยเหลือและหาทางออกในการแก้ไขหนี้ร่วมกัน สุดท้ายนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางออก ผมตอบเลยว่าไม่จริง <laughs> ทุกปัญหามีทางออกไม่จริงนะครับ <laughs> ไม่จริงหรอก มันมีหลายปัญหาที่ไม่มีทางออกจริงๆไม่มีทางออก ไม่มีหรอกทุกปัญหามีทางออกไม่มีผมฟันธงว่าไม่มี แต่เจ้าหน้าที่ผู้เขียนบทความเขาบอกว่ามีก็แล้วแต่เขาแต่ผมว่าไม่มีนะเพียงท่านมีความตั้งใจและจริงใจในการชำระหนี้คืนหากมีข้อสงสัยโทรมาหาพวกเราได้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามคือ ทางด่วนแก้หนี้นะพวกเราพร้อมช่วยหาทางออกให้กับลูกหนี้สุดกำลัง นะ เขาบอกว่าสุดท้ายบอกว่าอย่าลืมนะมีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนโอเคนะนี่คือบทความนะครับจากหนังสือของแบงก์ชาตินะที่ชื่อว่า แก้หนี้ครบจบในเล่มเดียวนะครับ โอเคนะก็เอามาฝากกันไว้ตามนี้ วันนี้ผมไปแล้วขอบคุณบทความดีๆจากเนื้อหาจากหนังสือแก้หนี้ครบจบในเล่มเดียววันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ